สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมแล้วนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สินค้าอัปเดตวันนี้ครับ เข้ามาใหม่ครับ ปากกาสายมูครับ ด้ามละ ยี่สิบ บาท สายมู อ่า ขออธิบายนิดนึงครับ สายมูคือมูเตลูนะครับ เกี่ยวกับดวงความเฮงอะไรต่างๆนะครับผม เข้ามาแล้วครับ ด้ามละ ยี่สิบ บาท ที่ร้านพอใจนะครับ สาขาราชภัฏร้อยเอ็ดครับ อ่า นอกจากนั้นนะครับ ทางร้านของเรายังมีบริการส่งของนะครับ พี่น้องมีสินค้าฝากส่ง หรือซื้อสินค้าที่นี่ ที่นี่ <laughs> ขอไปครับ ซื้อสินค้าที่นี่แล้วสามารถฝากส่งที่นี่ก็ได้นะครับ แสดงบัตรประชาชนนะครับ ทางร้านไม่รับฝากสิ่งผิดกฎหมายนะครับผม ครับ ส่งด่วนรวดเร็วปลอดภัยครับ ใช้บริการได้หลายๆขนส่งนะครับ แต่ยอดนิยมก็คือขนส่งสีส้มนี่แหละครับ ไว้ใจได้ ปลอดภัยรวดเร็วครับ อ่า ดูสินค้าด้านหน้ากันครับผม ลมหนาวมาแล้วนะครับ เสื้อผ้าชุดใหม่ๆ ชุดเด็กชุดทหารใหม่ๆครับผม อ่า สินค้าปีใหม่ครับ สายรุ้งเข้ามาแล้วนะครับ หมอนมุ้ง เป็นมุ้งเป็นหมอนครับ สายรุ้งตุ๊กตาต่างๆนะครับ ใกล้จะปีใหม่แล้วครับ ซื้อเป็นของฝากนะครับ หรือจะซื้อให้ตัวเองก็ได้นะครับ ไม่ฝากใครซื้อให้ตัวเอง แล้วแต่ท่านนะครับ <laughs> น้ำดื่มของเราครับ สามแพ็คร้อยครับ สามแพ็คร้อยนะครับ มีฟอเรสต์กับยี่ห้อโหวตนะครับ มีตาโหวตด้วยครับผม มีสามร้อยห้าสิบมิลลิลิตร สามร้อยห้าสิบมลนะครับ กับหกร้อยมลครับ สามสิบห้าบาท สามแพ็คร้อยครับ ครับผม หวดนึ่งข้าว ที่โกยขยะพัดลม ไม้ถูพื้นครับ แปรงส้วม แปรงห้องน้ำครับ โคมไฟโคมลอยนะครับ เข้ามาแล้วครับผม ใกล้จะออกพรรษาแล้วครับ ปล่อยทุกข์ปล่อยโศกกันออกไปครับผม มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับในชีวิตครับ ที่ร้านพอใจนะครับ สาขาราชภัฏร้อยเอ็ดครับผม อ่า เดี๋ยวพาตะเวนดูซอยนี้อีกสักหน่อยครับ ตะกร้ามากมายหลากหลายครับ กระป๋องกระแป๋งคุถังกะละมังครับ หลากหลายมากมายกล่องลิ้นชักครับ อ่า ต้องแวะมาดูเองนะครับ หรือจะซื้อผ่านออนไลน์ก็ได้นะครับ สนใจทักแชทมาหรือจะทักมาทางหน้าเฟซเลยก็ได้นะครับ บัวรดน้ำครับ ฝนงดแล้วปลูกผักสักหน่อยครับ ที่นอนเด็กกระเป๋า ขนสัมภาระต่างๆนะครับ ตุ๊กตามากมายหลากหลาย เสือพับกล่องโฟมออมสิน ใหญ่ๆครับ เสือน้ำมัน ที่รองรีดฟิวเจอร์บอร์ดครับ ส่วนนี้ก็ เป็นน้ำนะครับ ตา ยี่ห้อโบสครับสัญลักษณ์จังหวัดร้อยเอ็ดครับผม เข้าดูด้านในครับ ของเล่นนะครับเยอะแยะมากมาย ลูกแบดปีกนางฟ้ายกตัวอย่างนะครับ ชุดคุณหมอชุด อ๋อใหญ่มากนะครับราคาไม่แพงครับชุดนี้ ใหญ่มาก ครับในส่วนของเล่นของเรา ครับผม เกมเศรษฐีรถบังคับรถแมคโครรถดำรถพ่วง เยอะแยะมากมายครับ ของเล่นยี่สิบบาทก็มีนะครับผม ยี่สิบบาทโซนฝั่งนี้คือยี่สิบบาททุกอย่างของเล่น เครื่องมือช่างครับ โซนนี้คือเครื่องมือช่างต่างๆนานา สังฆทานใกล้จะออกพรรษาชุดห่อเหรียญ ครับผม ธูปเทียนนะครับ ใกล้จะออกพรรษาแล้ว แวะมาซื้อ กันได้นะครับที่ร้านพอใจสาขาราชภัฏ ร้อยเอ็ดครับ ชุดถ้วยจานเครื่องครัวนะครับท่านที่จะ เฮียนได้เป็นบุญเป็นงานนะครับเอาภาษาอีสานภาษาอีสานซะง่ายกว่าครับ เป็นบุญเป็นงานนะครับแวะมาเลือกซื้อเลือกหาบ้างครับถ้วยจานต่างๆนั่นนะ ครับผม ขอ ยุติการ ขอยุติการรีวิวสินค้าไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ